กราบสวัสดีเจ้าพี่นายน้องหมู่เฮาจะห้องกำซอลานนาจากได้เล่าจ้าเสวนาอาเซียนคือหมู่ท่านได้เฮียนเจิญเตอะเจิญมา กำว่าสวัสดีใจกับประเทศไทยคนลาวนั้นใส ใจสบายดีบรูไนเฮานี้สาลามัดดาตังจะบอกคือฟังเหมือนกับมาเลเซีย อันเวียดนามนั้นอู้กันว่าสิ้นเจ้าฟิลิปปินส์ของเฮาใจกูโมสตา มิงกาลาบานั้นก็คือพม่าสิงคโปร์นั้นนาใจกำว่านีฮาว กัมพูชาใจกำว่าสัวสเดอินโดสัมเกใจสาลมัดเสียงตึงหมดตึงเสียงคือคำกล่าวทักทายจำไว้หนอนายสิบประเทศอาเซียน ได้หูกันแล้วก็บอกแล้วต้องจำจากได้น้อมนำเป็นกรรมตักตายแม่ยิงปอใจสุขสบายทั่วหน้า จะขอวันทาไว้สาลาวา ล้วนเป็นไมตรีมีวจีนำปาอูกันเตนากรรมอาเซียนตักตายขอสาทยายหมอกอีก่อนเนอแล้วก็พบเจอปะกันแหมไม่